เดี๋ยวแอบบอกชื่อเกมหลังจากนี้
ได้เราขอผู้โชคดีก่อน
เดี๋ยวนะ
ไม่พร้อมเลย ที่บอกว่าต้องเอลดีเนี่ย
เดี๋ยวรอบนี้พี่ถือกล่องให้แล้วน้องก็จกเอาอย่างเดียว
หยิบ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 
ใช้คำว่าจก
หยิบหยิบ
อ่ะรอบนี้ใครจะเป็นคนหยิบพี่ขอ8 คน 8 คน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฝั่งท่านนี้สี่
ฝั่งนี้สี่ใช่แบ่งกัน
ท่านหนึ่งสี่ อ่ะคนละสี่
ฝั่งละสี่ แล้วก็เดี๋ยวยื่นให้น้องฝันได้เลยนะคะน้องบาส
เอาฝั่งนี้ด้วยเอาฝั่งนี้ด้วย
เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นให้ครบคนละสี่โคเลโคเล
โคเล โคเลก่อนโคเลโคเล
ครบยังครบแล้วล่ะ น้องบาส
เดี๋ยวฝันขออนุญาตอ่านให้นะคะหรือว่าให้น้องอ่านเนาะ
อ่านดีกว่าครับ
มา
ได้เลยให้ฝันอ่านให้นะคะ อยู่ในมือฝันมีทั้งหมด4ใบ4ท่านหมายเลขแรกได้แก่หมายเลข20คุณมาลินีค่ะ คุณมาลินีค่ะ
อยู่ไหนเอ่ยมาแล้วสำหรับทีมน้องแม็กกี้ท่านแรกนะคะ135คุณ ขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านผิดคุณจามรีเหรอคะเย้
ต่อไปค่ะ
อุ๊ยคุณพี่ ดีใจด้วย
มาต่อไปค่ะหมายเลข36ค่ะคุณทิติมาค่ะ คุณทิติมา36นะคะ
และต่อไปฝั่งนี้นะคะหมายเลข4คุณสุกัญญาค่ะ คุณสุกัญญาเย่โอ้โหสองคนนี้ปังมาก
มาด้วยกันรอบนี้เราเป็นกรุ๊ปเราเป็น girl group เลยนะเนี่ยตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถัดไป 26ค่ะคุณปภาวรินทร์ มาแล้ว
และต่อไปฝั่งด้านนี้นะคะหมายเลข106คุณอลิสาค่ะ อยู่ไหนเอ่ยนี่โอ้โหตั้งกล้องพร้อม
ต่อไปหมายเลข120ค่ะคุณณัฐมน คุณณัฐมนค่ะ120นะคะอยู่ฝั่งด้านโน้นใช่ไหมเอ่ยขึ้นค่ะฝั่งไหนก็ได้เนาะ
และท่านสุดท้ายฝั่งนี้นะคะ ทีมน้องแม็กกี้นะหมายเลข105คุณพาขวัญค่ะ105อยู่ไหนเอ่ย
โอเค
ลูกมาแล้วโอเคครบถ้วนสมบูรณ์
อ่ะ อันนี้นะคะเป็นกรุ๊ปเดียวกันทั้งหมด
รอบนี้ไม่มีทีม
เป็นกรุ๊ปเดียวกันทั้งหมด
ชิดๆกันเลย
แล้วเราอยากโชว์กิฟต์ เราอยากโชว์กิฟต์
เขามีด้อมเขามีด้อม
ใช่
ทีนี้เถิบมาด้านหน้าได้เลยเถิบมาข้างหน้าอีกลูก
เอาเป็นลายแรกเลยละกันค่ะลายเส้นแรกนะคะลายเส้นแรกเนาะ ลายเส้นแรก เดี๋ยวนะหรือว่าฝันกับพี่การ์ตูนจะลงด้านล่างดีฝันกลัวว่าจะไม่พอ
ได้เราต้องลงข้างล่างเพราะว่า
อ่ะ โอเค ฝันขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ แฟนคลับก็เยอะนะคะทุกคนคะไหวไหมคะ อะไรนะคะรับได้ค่ะ
เราให้ศิลปินมาอยู่ประมาณกลางๆได้ไหม
ใช่ ให้อยู่ตรงกลางได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้น้องแม็กมาอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็น้องบาส
อยู่ตรงกลาง
มาอยู่ประมาณตรงนี้
เราก็อยู่ตรงนี้
เราจะเดินหนีทำไม
ว้าย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวนะ ถึงขั้นไหว้
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เธอเราสู้
เราต้องสู้
สูดหายใจลึกๆอ่ะอยู่ตรงไหนก็ได้แหละเนาะ
รอบนี้ขออนุญาตบอกกติกานะคะ
ขออนุญาตบอกกติกาเนื่องจากว่าที่ น้องแม็กถืออยู่พี่แม็กกี้ถืออยู่
ไม่ใช่นั้นพี่ไม่ใช่นั้นอันนู้นชินจังพี่
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ใช่ชินจังเนี่ยเขาเป็นตัวแทนความสดใส
ใช่
ความน่ารัก
ใช่
แล้วก็ความเอวเด้งของเขา
ใช่
เพราะงั้นแล้วเราก็อยากรู้ว่าทั้งแฟนคลับแล้วก็น้องทั้งสองเนี่ยเอวเด้งเอวดีเหมือนกันกับพี่ชินจังหรือเปล่า
เพราะว่ากติกาของทีมเรา
นะคะ อ่ะเอาลองดูได้ไหมคะว่าเอวเด้งไหมคะลองคุยกับพี่ชินจังพี่ชินจังเอวเด้งไหมคะ อ่ะ พี่ชินจังตอบมาแล้ว ต้องคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
จริงๆเพลงต้องมาก่อน
เพลงต้องมาก่อนนะ
เพลงต้องมาก่อน
แต่ถ้าเกิดว่ากติกาเรา ส่งไปนู่นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเริ่มต้นจาก
เดี๋ยวบอกกติกาก่อนสิ
บอกเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นเลยเหรอเริ่มต้นเลยเหรอ
เริ่มต้น
เริ่ม
โชว์จากน้องคนนี้เริ่มต้นจากน้องคนนี้
คือเรา
ส่งไปเรื่อยๆ
จะเปิดเพลงแล้วระหว่างที่เปิดเพลงเนี่ยต้องเต้นไปเรื่อยๆ
ต้องเต้น
แล้วก็ส่งตุ๊กตาไปเรื่อยๆซึ่งต้องเต้นด้วยนะถ้าไม่เต้นเนี่ยต้องปรับฟาวเลยนะต้องเต้นด้วยแล้วเพลงหยุดที่ไหนตุ๊กตาอยู่กับใครคนนั้นโดนปะแป้งและออกเลย
โดนป่าเลย
เราหาผู้ชนะแค่หนึ่งท่านเท่านั้นเพราะว่าเรามีสิทธิพิเศษมอบให้
โอเคปะโอเคปะ ต้องเต้นนะคะเอวดี
ต้องเต้น
เอวเด้ง
ขอแบบเวอร์ไหนไหนคุณขอท่าชินจังชิ
ชินจังเหรอ
ชินจังเขาเต้นยังไงเขาเต้นอย่างนี้เหรอ เขาเต้นอย่างนี้เหรอ เอาแบบว่าเด้งๆอย่างนี้เลย
โอเคไหมคะถ้าไม่เด้งทีมเครื่องเสียงบอกว่าหยุดที่เขาเลย นะคะ หยุดที่เขาเลย
อ่ะ
มีการเก็บของทิ้งแล้วนะเตรียมแล้วนะ
เตรียม
วางของกันแล้วนะ
วางของ
มันต้องอย่างนั้น
เอาจริงเอาจังกันที่สุด
อ่ะพร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วนะ
เริ่มต้นจากคนแรกนะไป ไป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 เด้งเด้งเด้งเอาเด้งเฮ้ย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 ไปไปไปได้อีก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 ได้ อีกได้อีกได้อีกเด้งแล้วเด้งอีกเฮ้ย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  อย่ายอมอย่ายอมหมุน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 
ไปค่ะ ถือว่าไม่ถึงไป
ดึงดึงดึง
ไป
ดึงดาวดึงดาว
เฮ้ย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 
ไป โยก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 หมุน
ยังไงต่อเอ้ยเอ้
เฮ้ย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 
หมุนหมุนหมุนลำยองลำยอง
ย ไปค่ะ
ยังไงยังไง
ไปไปไป
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หมุนหมุนหมุน
ไปเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงต่อเฮ้ย
ชิงจังเด้งเด้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิงจังเด้งเด้ง
เฮ้ยเฮ้ย
ชิงจังเด้งเด้ง
ไปไป
เฮ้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 อย่ารับอย่ารับอย่ารับ
เอาไปสิ
ยังอีกเฮ้ยเฮ้ย
รับรับรับดึง ดึงดึงดึง
เฮ้ยกูว่าไม่จบ กูว่าไม่จบ
หมุนหมุนหมุน
เออ
เออเออเออ
ไปเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วใส่ให้สุดอะยังไงต่อครับอะเอาหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
ยังไงต่อเอ้ย
อะดาดาดา
ยังไงยังไงยังไงเฮ้ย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 
เรียบร้อยเลย
โทษที พี่เต้นสนุกไปหน่อย
เรียบร้อยเลย
แล้วแบบว่าน้องแม็กกี้ส่งให้อ่ะแล้วคือมัวแต่มอง
เออมัวแต่เพลิ
ตุ๊กตามัวแต่มอง
น
แป๊บนึงนะ
ค่ะ
อันนี้เรามีกี่รอบครับ
ไหวไหมคะ
จนกว่าจะหมด
อันนี้เรามี10 คนใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไม่ต้อง
เกมสองเราเป็นละ
เอานะ แล้วคือถ้ามันจะต้องแบบจบแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเหรอ
เกสไม่ได้
เอาละเอาละเอาละเราได้แพ้
ไม่ใช่รอบนี้ละเดี๋ยวให้ปะแป้งเดี๋ยวให้คนปะแป้ง
เอาแป้งเอาแป้ง อ่ะก้าวมาด้านหน้า อ่ะ
ให้พี่ฟ้าปะพี่
ใครจะเป็นปะแป้ง
อ่
ฟ้าปะ
รอบนี้
า
ให้น้องฟ้า
ตะกี้พี่แม็กปากแล้วเอาคนละข้างคนละข้าง
คนละข้างคนละข้าง อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวก้าวมาด้านหน้าก้าวมาด้านหน้าก้าวมาด้านหน้าโอเค เอาล่ะ
เชิญค่ะหรือจะใส่เองคะ หรือจะใส่เองหรือยังไง
อ่ะใส่เองใส่เอง
เออ
พี่ตูนอันนั้นปัดตัวเอง ปัดตัวเอง แล้วกลับไปบ้านบอกพ่อบอกแม่
ว่าโดนปะ
ว่าโดนปะ ว่าโดนน้องปะ
อ่ะเอาละ
แล้วอยู่ตรงกลางตรงนั้นน่ะเป็นเราอ่ะอยู่ยังไงไหวเนาะแกเนาะใช่ไหม
จริงๆมันก็จะเป็นเขินนี่
ฮะ และตอนนี้
น่ารักเลยอ่ะ
โอ้ยสามจุด
เอาปรบมือด้วยค่ะ
อ่ะเย
เย้
อ่ะลง้ด้านล่างได้เลย
ไปกันต่อ
รอบต่อไป
ไปกันต่อเราต้องไปด้วยไหม
ไปกันต่อ
เราต้องไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยค่ะ
ไปให้สุด
ไปด้วยค่ะ
ไปกันต่อ
ไปให้สุด
ลายเส้นด้านหน้าเลยค่ะ
เอางี้ ขอสลับที่ได้ไหม
ได้ต้องสลับที่
ได้ ได้อยู่แล้ว
มาฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้บ้าง
อ่า
ได้ได้ได้
สลับที่
อะไร
อยากให้น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
สุดเดี๋ยวผมนี่ริมนี้เลย
เข้าริมเลยงั้นผมอยู่ริมด้วยผมอยู่ริมด้วย
เอาริม เออเอาเป็นตัวส่งเป็นตัวส่ง
โอเคโอเค
อ่ะพร้อมแล้วดนตรีมา เฮ้ย เฮ้ ไปอีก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 เอาหมุนหมุนหมุนเฮ้ยหมุนหมุนหมุนอ่ะเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยกสาย
เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่เพลงหยุดแล้วพี่
เอาเหรอ
หยุดแล้ว
โอ้กำลังมันเลย
โอ้ย หยุดไปครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อกี้
เปิดต่อได้ไหมครับ
เธอเปิดต่อว่ะ
เปิดต่อ ได้ไหมฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เขามัน
แล้วชงเองเล่นเองเขินเองครบ
เขาอิน
เขามัน
เออ
ทำไมเขาเต้นท่านี้แล้วทำไมเขาดูดี
แล้วเราล่ะ
แต่ทำไมเราเหมือนแมงกะพรุน
ตะกี้เรียกว่าดูดีจริงๆใช่ไหม
ดูดีจริงดูดีจริง
โอเค
อ่ะมันฟินมาก้
ปะแป ง
โดนปรับไป เฮ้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 หมุนหมุนหมุนเฮ้ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอ่ะหมุนหมุนหมุนทางนี้ทางนั้น ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยเขาจะส่งกันไหม เขาจะส่งกันไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกเอาอีกเอาอีก ซ้ายขวาซ้าย
เต้นต่อเต้นไปไปไปสุดเออ
เฮ้ เฮ้
เออลุกไม่เอาแล้วตอนนี้
โอ้โห ทำด้วยนะยังไงต่อ
เฮ้ย เอวเอวเอว
ยังไงต่อ สะ นิดเดียว
ตายละตายละตายละ
นิดเดียวเท่านั้น
มา
นิดเดียวเท่านั้น
แรงเหลือนิดเดียวเท่านั้น
ปะแป้ง
อ่ะเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ปะแป้งเลย
ปะแป้งปะแป้ง
ไหวไหมคะไหวไหมคะ
ไหวนะ
ไหว
โอ้ย อ่ะ
เอาเด้อ
เออ
เอาเด้อ
พี่ทรงมียาดมป่ะครับ
ด้าน
ขอยาดมแล้วล่าสุด
ด้านหลังไหวไหมคะ ขอยาดม เมื่อกี้บอกแล้วว่าดมยาดมขึ้น เอ็ดเอาขอยาดมให้พี่แม็ก
เอออาซิอาซินี่จมูกหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อากลับเข้าแถวเหมือนเดิม
น้องแม็กไหวไหมคะ
เอาขอยาดมจริง
สู้มา
สู้
เอา
เข้าแถวพี่เข้าแถว
อ๋อ
เข้าแถวก่อนโอเค
มาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้าเลยครับ
เปลี่ยนอยู่ตรงนี้บ้าง
แถวด้านหน้านี้เลยนะคะเส้นนี้เลยนะคะ
อ่า
ทุกคน
โอเคนี่นี่นี่เส้นหน้าเลยค่ะเส้นหน้าเลยค่ะ
เส้นหน้าเลยนะคะ
โอเค
ถ้าชินมือแล้วก็เปลี่ยนกันถือได้อันนั้น
อ้าวตุ๊กตาอยู่ไหนตอนนี้ตุ๊กตาอยู่ไหน
อยากได้ก็ไม่บอก
อยู่นี่เอาอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวฝันเปิด
ได้
ส่งไปให้น้อง
ได้
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เรียบร้อย โดนเนี่ยโดนปะแป้งกันอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่เรียกว่าโมฆะใช่ไหม
โมฆะนะคะ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าโมฆะนะคะ
ก็ต้องโดนนะคะ
ก็ต้องโดน
เพื่อความเสมอภาค
แต่ว่าต้องเต้นต่อด้วยนะ
แต่ใช่ต้องเต้นต่อ
ใช่เพราะกูเหนื่อยคนเดียวไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้
เหนื่อยคนเดียวไม่ไหว
อ่ะ
ครับ
อย่างนี้ต้องโดนปะก่อนใช่ไหมหนึ่งกลุ่ม
ใช่
อ่ะ เขาปะ
เอ๊ะตรงไหนดีนะ
เขาเขียนคาถากันอยู่
เขาเขียนว่าอะไรนะ
มีเลข4
ตัว แล้วชื่ออาจารย์หมอด้วยนะ
นี่ ต่อเลยไหมคะเอาคนนี้ไม่ออกเนาะคนนี้ผู้แข่งขันคนนี้ไม่ต้องออก
เป็นไง ไม่ออกช่วยกันไปก่อน
เฮ้ยไปต่อยังไงไม่รู้แต่ไปต่อ ยังไง เอาไป
ไป 3 2 ไป เฮ้เฮ้เฮ้หมุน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 เด้งเด้ง
เรียบร้อ
โอ้โห
ย คนสวยของเรา
แล้วแบบว่าให้กำลังใจกันเองเนาะคุณพี่เนาะ สู้
ทักเขาหน่อยทักเขาหน่อย
สู้
ทักเขาหน่อย
สู้
คนที่น่าจะต้องสู้ๆน่าจะเป็น
ตอนนี้ดมใหม่แล้ว
ดมใหม่แล้ว นะคะ
แล้วแบบว่าเหงื่อแตกทั้งคู่
ใช่สงสารน้องอยู่อ่ะปะแป้ง
ปะแป้ง
เอ๊ะ
เขาเขียนคาถาอะไรกัน
อุ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ป๊าบนี่กลับไปจะได้ล้างหน้าไหมเนาะแต่ละคนนี่
ป๊า ไม่ล้างดอก
ไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยเข้าแถวเลยค่ะ
เดี๋ยวขอแถวด้านหน้านี้นะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม เอา ไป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 เฮ้ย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 เขาคุยกันจัง
เอาไปไปไปยังไงไม่รู้อ่ะยังไงก็ต้องไปต่ออ่ะยังไงก็ไม่รู้อ่ะยังไงไปอ่ะ ไปไป
ลูกสาว
ต่อหน้า
ว่าหนูว่าอย่างนี้ไปเลยว่าอย่างนี้ไปเลยคาถาตอนนี้เป็นไง
ไม่ไหวแล้วน้องบอก
ยังไงยังไง
หนูเด้งหนูเด้งหนูเด้งแล้ว
แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่เขาเด้งเก่งๆด้วยนะ
ใครหือ
อยู่ตรงเนี้ยใครเด้งเก่ง
ตรงเนี้ย
คนไหนเด้งเก่ง
เคยเห็นพี่สวงเต้นยัง
เอาโยนไปนู่นเฉยเลย เด้งเก่ง อ่ะ
ปะแป้ง
ปะแป้ง
เอาเพิ่มไหมเอาเพิ่ม
จะบอกเลยนะว่ารอบหน้า มีกติกาพิเศษเพิ่มขึ้นมาใหม่
อ๋อ
เพิ่มตุ๊กตาเป็น2ตัว
เฮ้ย
ออก2กันไปเลย
ขอบคุณมาก
ป๊า
ขอบคุณนะครับ
ป๊าบ
นี่แหละนี่แหละ
เอาตุ๊กตา
เอาตุ๊กตามาก่อน เขาจะจุ๊บชินจังเอาไป
อ่ะด้านหน้าเลยค่ะ ขอแบบจึ้งใจจึ้งใจ รอบนี้ออกสอง
ซ้ายขวาสลับ
อย่า
สลับ
สลับกันไป
กันไปกันมา โอเคนะ
รอบนี้ออกสอง
ครับผม
พร้อมอย่าง
พร้อมไหมคะ
ครับพร้อมครับ
อยากรู้ความรู้สึกตอนนี้
ครับสนุกเลยครับ
โอ้ตายละ โอเคน้องแม็ก
สู้อยู่แล้วเราอ่ะ
สู้ไปเลย
น้องแม็กพร้อมอย่าง
เออ
พร้อมครับ
โอเคพร้อมครับป้า
ป้า ป้า
ไป ไปไงเอาไปต่อไป ไปมันมาอีกแล้วตัวนี้ยังไงเอาจริงจังยังมา
เฮ้ เฮ้ อยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้น
ไปไปไป เอาไปไป
เรียบร้อย ออก
ไม่ใช่เลยนะตะกี้กำลังกรี๊ดกันอยู่เลย
มาเลยค่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อดีคะโดนเลยนะคะน้องฝาดเก็บตุ๊กตาโดนป่าแป้งสักหนึ่ง
อ่า
ด้านหลังคราวนี้เราจะต้องแอบไปนี้กันแล้วนะเราต้องปรึกษากันนะ
รอบนี้นะขอแบบแรงๆ
รอบนี้จะขอเพิ่มกติกาอย่างหนึ่ง
เป็น
ก็เป็นปึ้ง หมุน หนึ่งวิ
อะไรปึ้งหมุนมึงตึงอะไรนะ
แม็กกี้ไหวไหมอ่ะ
อะไรนะตึ้งปึ้ง
แม็กกี้ไหวไหมอ่ะ
ขออีกทีขออีกที
ถ้าสมมติอภิตูนรับมาปุ๊บ
หมุนก่อนแล้วค่อยเต้น
อ๋อหมุนก่อน
ใช่
โอเค
เต้นด้วยเราสามารถเต้นแล้วเราหมุนได้ปะ
โอ้สบาย
นี่
ได้เลย
โอเคโอเค ซ้อม
อ่า
ประมาณนี้ไหวไหมคะ
มาจ้ะมาจ้ะ
ไอ้
ข้างหน้าเลยลูก
หนูยืนเลยลูกว่าหนูจะยืนตำแหน่งไหน
มารอบนี้สุดท้ายละ
หนูจะยืนตำแหน่งไหน
เอา ขอเส้นตรงนี้เลยเส้นตรงนี้
ไม่ได้กลัวกันเท่าไหร่หรอก
ขอเส้นตรงนี้เลย พร้อมยังคะ
เอานะหมุนเด้อหมุนเด้อ
หมุนหมุนรับปุ๊บหมุนปุ๊บแล้วค่อยเต้น
น้องบาสหมุนไหวไหมคะ
โอ้สบายเลยครับ
เลิก
ถ้าหมุน3 รอบไหวไหมคะ
มึนเลยครับ
อ่ะพร้อมแล้วดนตรีมาไปหมุนก่อนไป
หมุน หมุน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 ให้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  ให้ ให้ให้ให้
ไปเซเซเซ ให้ให้ให้ วู้
เอาหมุนหมุนหมุน
ไปไป หมุนหมุนหมุนเอาไปละ เฮ้ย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 หมุนหมุนหมุนยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเอา เฮ้ย เมื่อกี้ เอาปาปาปา ปาปาปาเอาหมุนหมุน หมุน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 ไป อ่ะเรียบร้อ
เรียบร้อย
ย วู้ มาเลย หมดแล้วล่ะ
เป็นพัดลมมันคงใช่ไหม
Are you okay? โอเค น้องโอเค มาค่ะ
โอเค
ตอนนี้เป็นเลขอะไรคะ
อะไรอ๋อ
เลขอะไรคะ
อันนี้อยากได้เลขหรือว่า
อ่ะปะแป้ง
มาค่ะ
ชื่อ
น้องปะอย่างละมุนนะ น้องแบบเจนโชมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้ว
ปั๊บ
เรามีเซอร์ไพรส์ให้ผู้ชนะใช่ปะ
ปั๊บ ใช่ ใช่
เราพี่การ์ตูนจะบอกใช่ไหมว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
ใช่
เอาตุ๊กตาก่อน
อ่ะขอบคุณค่ะ
วิ
เอาละอ่ะเรียนเชิญผู้ชนะด้านหน้า
Ready?
ตรงกลาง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  ตรงกลาง
อุ้ยเขินอุ้ยเขินอุ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินแล้วตะกี้เต้นแรงสุดเลย
อ่ะแน่นอนว่าสิทธิพิเศษของผู้ชนะหนึ่งเดียวของเราในรอบนี้นั่นก็คือการ ถ่ายรูปเดียวกับน้อง
อ่า
ถ่ายรูปเดียวเลย
ๆใช่
ใช่ถ่ายรูปเดียวเลยอ่ะเชิญครับ
ถ่ายรูปเดียว ถ่ายรูปเดียวกับน้องๆ
อ๋อ
ถ่ายรูปเดียวกับน้อง
ใช
เอา
ๆแบบ exclusive
่ สุดๆใช่
เอาแบบใกล้ๆเอาแบบใกล้ๆ
เอาแบบใกล้
ขอท่าแบบน่ารักมูมิจูบูจีบี นี่
เขาตัวสั่นแล้ว
อ่ะ
เขาตัวสั่นแล้ว
นี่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  แต่มองแต่มอง
เอาสิโค้ด
อ่ะสิโคสิโค
สิโค้ด
ด
สิโค้ด
สิโค ดอุ้ยตายแล้วน้ำตาจะไหลอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วอุ้ย
ๆเอ้ย
เต็งอุ้ยน้องจะร้องไห้จริง
ใช่ซึ้งเลยอ่ะเดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้ครับ
ๆ นี่แหละเป็นแบบใช่
ขอบคุณนะครับ
ความประทับใจเนาะ
โอเคนะคะ
ใช่
คุ้มแล้วเนาะ คุ้มแล้ว
จริง
อยากโดนปะแป้งไหมคะ นี่แหละถือว่าเป็นความประทับใจเนาะสำหรับกิจกรรมวันนี้ซึ่งน้องๆเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหคุ้มแล้วที่เรา
ถูกต้องครับ
ใช่
ได้เห็นเต้นกันเหงื่อแตกขนาดนี้ทำเพื่อใครทำเพื่อทุกคนเมื่อกี้ทางนี้บอกว่าอะไรนะ